สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ในโอกาสที่เรามายังจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นายกสมาคม APLITA ก็ได้ ร่วมกับคณะนะได้ลงมา สำรวจ กิจการของ สมาชิก ที่เข้าร่วมโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ และโครงการความร่วมมือทางการเงินเพื่อการลงทุน นี่เป็นโรงเลื่อย ไลออนกิง 999 นะเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะ ท่านเห็นว่ามีไม้อยู่จำนวนมากพอสมควรนะ เครื่องจักรก็ ยังทำงาน นะ นี่สภาพโดยทั่วไป เครื่องจักรของโรงเลื่อย นี่เป็นออฟฟิศนะออฟฟิศคุณแม่รัศมีสิริแสนบุญ ก็ถือว่าที่นี่ก็เป็นโรงเลื่อยที่ ยังทำการเป็นปกติอยู่นะ มีการ ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ดูตัวอย่างไม้นะไม้ที่นำมาเลื่อย เนื้อสวยมากนะ ไม้อะไรพี่เนื้อสวยมากเลย
ไม้สักครับ
อ๋อ โหเนื้อสวยมากครับ นี่เป็นไม้สักทองนะท่อนนี้นะสวยมาก ครับแล้วก็ เดี๋ยว หลังจากนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่คือบริเวณของโรงเลื่อยทั้งหมด นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ